มาดูข้อนี้ ดอกจันไว้นิดนึง ดอกจันไว้นิดนึง มันจะมีอะไรแปลกประหลาดถูกไหมมันมี absolute อยู่ข้างล่าง ถ้าเขาให้คิดตรงๆเลยก็ไม่ใช่ข้อสอบแพท เพราะฉะนั้นหนูดู การที่จะทำข้อสอบไอ้ข้อนี้ได้เนี่ย หนูต้องแยกเคสก่อน จากที่มันเป็น absolute x บวก2ปกติแล้ว absolute มันต้องแยกเป็น 2 เคสถูกไหมคือเป็นเคสที่มันเป็นบวก กับเคสที่มันเป็นลบ โดยที่เคสที่มันเป็นบวกมันต้อง x มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ ลบ2ถูกไหม และเคสที่เป็นลบคือ x ต้องน้อยกว่าลบ2ถูกไหมปกติแล้ว แล้วเราจะใช้เคสไหนล่ะ ในการที่จะเอาไปแทนใน absolute เรามาดูที่ปริพันธ์จำกัดเขต ปริพันธ์จำกัดเขตคือจำกัดเขตที่อยู่ในช่วงของลบ2ถึงลบ4ซึ่งมันเป็นจำนวนลบถูกไหมแน่นอนว่ามันเป็นจำนวนลบ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ช่วงที่มันอยู่ในช่วงของปริพันธ์จำกัดเขตที่เขาหา คือช่วงที่เป็นจำนวนน้อยกว่าลบ2ทันที เพราะถ้ามากกว่าหรือเท่ากับลบ2ใช้ไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ใน มันไม่ครอบคลุมในจำกัดเขตที่เขาต้องการหา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ใหม่ว่าเป็นตั้งแต่ลบ4ลบ2ถึง4 x กำลัง3บวก x กำลัง2บวกด้วย x หารด้วยตัวข้างล่าง x คูณด้วยข้างล่าง จากที่มันเป็น absolute x ลบ2มันจะกลายเป็นลบ x ลบ2แล้ว dx คราวนี้เราคิดปกติได้ละ จัดรูปหน่อย จัดรูปหน่อย จัดรูปให้ดูสวยงามหน่อย จะได้คิดเลขง่าย ข้างบนดึง x ออกมา พี่จะได้เป็น x กำลัง2บวก x บวกด้วย1หารด้วยข้างล่าง ข้างล่าง คูณ x เข้าไปมันจะกลายเป็น x พี่คูณข้างล่างก่อนละกัน ข้างล่างนะ ตัวข้างล่างนะพี่เอาแยกเป็นอีกสีนะ ก้อนข้างล่าง คูณกันกลายเป็นลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ x ลบ2ถูกไหมถูกไหมถูกไหมโอเคเนาะโอเคแล้วนะคราวนี้มันจะกลายเป็นอะไรลบ x รวมกันได้ลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ2เพราะฉะนั้นพี่ดึงอะไรได้ พี่ดึงลบ2ได้ ถ้าพี่ดึงลบ2ได้ข้างในจะกลายเป็น x กำลัง2บวก x บวกด้วย1 นั่นหมายความว่าไง มันตัดกัน ก้อนนี้กับก้อนนี้ตัดกัน จะเหลือเป็น integrate ตั้งแต่ระหว่างลบ2ถึงลบ4ของอะไรลบ x กำลัง2 dx พี่ดึงลบเศษ1ส่วน2ไปไว้ข้างหน้า พี่จะกลายเป็น integrate จำกัดเขตระหว่างลบ4ถึง2ของ x dx เหลือสั้นมากเลยเห็นปะเริ่มง่ายละเริ่มง่ายละ จะได้ว่าไง1ส่วน2คูณกับอะไร integrate x ได้ x กำลัง2ส่วน2ตั้งแต่ลบ2ถึง4โอเค ยุบรวมได้เท่าไหร่ <coughs> ถูกไหม ยุบรวมได้เท่านี้ อ่ะแทนค่าเข้าไปจะได้เป็นอะไรลบเท่าไหร่ลบ4ส่วนด้วย4ลบด้วยเท่าไหร่ ลบด้วยเท่าไหร่เร็ว เอา4ไปแทนจะได้เป็นเท่าไหร่เอา4ไปแทนได้เท่าไหร่ เอา4ไปแทนจะได้มีค่าเท่ากับ4 4 16ถูกไหม16ส่วนด้วยเท่าไหร่4แต่ว่าอะไรลบมันกลายเป็นลบแต่ว่าลบเจอลบเป็นบวก เพราะฉะนั้น16ลบ4ได้12 12ส่วน4ได้3ตอบเลยข้อที่68เขาบอกว่าไงจากการสอบวิชาภาษาไทยจากการสอบวิชาภาษาไทยนักเรียนห้องหนึ่งปรากฏว่าคะแนนสอบเนี่ยมีการแจกแจงปกตินะสังเกตนะมันจะมีคำว่าการแจกแจงปกติกำหนดพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติระหว่าง0ถึง z พิจารณาข้อความต่อไปนี้เขาบอกว่าอะไรกอไก่ ถ้านักเรียนคนหนึ่งสอบได้คะแนนมากกว่าฐานนิยม มากกว่าฐานนิยม พูดง่ายๆว่าอะไรก็คือมากกว่าค่าตรงกลางเพราะว่าสมบัติของโค้งปกติตรงกลางคืออะไรทั้งเป็นฐานนิยมก็ได้ เป็นมัธยฐานก็ได้ ถูกไหมเป็นมัธยฐานก็ได้หรือจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ได้เพราะว่าทั้ง3ค่ามีค่าเท่ากันอยู่ที่ตรงกลางเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฐานนิยมอันเนี้ยก็คือ x bar นั่นแหละ อยู่2เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน มันคืออะไร x bar ลบด้วย2 sd นั่นแหละคำเนี้ยที่พี่ขีดเส้นใต้ แล้วค่ามาตรฐานของคะแนนสอบจะเท่ากับลบ2ถูกไหมเพราะฉะนั้นคะแนนมันมีค่ามากกว่าฐานนิยมก็คือที่พี่แปลงไว้แล้วเนาะนั่นหมายความว่านักเรียนคนนี้สอบได้คะแนนเท่ากับ x bar ลบ2 sd 2 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ x bar ลบ2 sd จากสูตรค่า z เท่ากับ x ลบ x bar ลบหารด้วย sd แทนค่า x bar ลบด้วย2 sd หารด้วย sd เห็นปะเห็นปะอ่ะ แล้วลบด้วยอะไรนะ x bar ลบด้วย2 sd อ่ะพี่เอามาลงมาข้างล่างแล้วกัน ลบด้วย2 sd แล้วก็ลบด้วย x bar อีกทีหนึ่งถูกปะจากสูตร เพราะว่าที่วงเล็บข้างหน้ามันแค่ x ไง หารด้วย sd x กับ x หายไป เพราะว่า x บวกกับ x ลบหายไป กลายเป็นเหลือลบ2 sd หารด้วย sd ถูกปะลบ2 sd หารด้วย sd sd กับ sd ตัดกันเท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าค่ามาตรฐานของคะแนนสอบของนักเรียนคนนี้เท่ากับลบ2ถูกไหม ถูก โอเค ต่อมามาเช็คข้อขอไข่ ข้อขอไข่เขาบอกว่าไง ข้อขอไข่เขาบอกว่า อ่ะพี่ลบแล้วนะ เขาบอกว่าถ้าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนคนนี้ นักเรียนห้องนี้มีมัธยฐานเท่ากับ 60 คะแนน ซึ่งมัธยฐานก็เท่ากับ x bar นั่นแหละ หรือเขาจะเปลี่ยนเป็นคำว่ามีฐานนิยมก็ได้นะ เพราะว่ามัธยฐานเท่ากับฐานนิยมเท่ากับ x bar ถูกไหมในโค้งปกติ x bar เท่ากับ 60 คะแนน และมีนักเรียนห้องนี้ได้คะแนนสอบน้อยกว่า 54 คะแนน พูดง่ายๆว่าถ้า x bar ตรงกลางคือ 60 นักเรียนที่สอบได้คะแนนน้อยกว่า 54 ก็คือ 54 มันต้องน้อยกว่า 60 ถูกปะนั่นคือจำนวนนักเรียนที่สอบน้อยกว่า 54 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 15.9 นั่นหมายความว่าสีน้ำเงินเนี่ยคือร้อยละ 15.9 ก็คือ 15.9% แล้วสัมประสิทธิ์การแปรผัน สัมประสิทธิ์การแปรผันคืออะไร SD หารด้วย x bar จะเท่ากับ 0.1 พอดี อ่ะ คราวนี้เขาต้องการหาอะไร เขาต้องการหาว่าทั้งมัธยฐาน x bar เนี่ย มัธยฐานเท่ากับ x bar 60 เนี่ย เท่ากับ 60 และคะแนนสอบได้น้อยกว่า 54 คะแนนคิดเป็นร้อยละเท่านี้ คิดเป็นร้อยละเท่านี้ อ่ะ หนูลองดูจากค่า z เห็นปะสูตรหากินเลย z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วนด้วย sd เนาะเขาบอกว่าอะไร นักเรียนห้องนี้มีสอบได้ 54 คะแนนเนี่ย คิดเป็นร้อยละ 15.9 ไอ้ 15.9 เนี่ย มันเปิดเป็นค่า z ได้เท่ากับเท่าไหร่ มีไหมไม่มีเนาะ เพราะว่าปกติแล้วค่า z เราก็บอกกันอยู่แล้วว่าต้องคิดจากแกนกลาง เพราะฉะนั้นจากแกนกลางมันต้องอยู่เท่ากับเท่านี้ เราถึงจะได้ค่า z ที่คะแนนเท่ากับ 54 คะแนนพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของพื้นที่ใต้โค้งคือเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ใต้คือ 0.5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคือ 50%ลบด้วย 15.9 เท่ากับ 50 ไอ้ 30 เท่าไหร่นะ เท่ากับ 34.1 หรือพูดง่ายๆว่า 34.1 เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ แปลงเป็นค่า a 34.1% แปลงเป็นค่า a คือค่า a เท่ากับ 0.341 ค่า z ที่ทำให้ค่า a เท่ากับ 0.341 ไปดูตารางมีไหม นี่ไงค่า a เท่ากับ 0.341 พอดีเลย ค่า z คือเท่าไหร่ เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นคะแนนที่54 คะแนนมีค่า z เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นพี่เอาไปแทนสูตรเลย z เท่ากับ 1 โอเคไหม z เท่ากับ 1 x bar เท่ากับเท่าไหร่ x bar เท่ากับ 60 x bar เท่ากับ 60 x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ x เดียวเท่ากับเท่าไหร่นะ54 ถูกปะแล้ว sd ล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คิดเลขออกมาแก้สมการออกมา sd ย้ายข้างไปมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ sd มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะลบ6ถูกปะSD มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะลบ6แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ที่เราคิดมาค่า z ที่เราคิดมาเท่ากับ1เนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา มันอยู่ฝั่งซ้ายถูกปะเพราะฉะนั้นค่า z เป็นลบ1อย่าลืมนะอย่าลืมนะเพราะฉะนั้น SD เปลี่ยนใหม่จากลบ6เป็นเท่าไหร่เป็น6แล้วโอเคเนื่องจาก SD เป็น6แล้วเพราะฉะนั้นเราเอามาแทนค่าสัมประสิทธิ์การแปรผัน6หารด้วย x bar เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย60 6หารด้วย60มีค่าเท่ากับ 0.1 พอดี ตรงกันไหมแล้วสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของคะแนนสอบนี้เท่ากับ 0.1 เพราะฉะนั้นถูกต้องถูก2ข้อเลยตอบข้อ1โอเคเนาะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าข้อมูลของ2ชุดนี้เป็นอย่างนี้เขาให้ข้อมูล2ชุดมาแล้วเขาถามว่าข้อใดต่อไปเนี้ยผิดบ้างเนาะแสดงว่าเขาต้องเช็ค choice เราเช็ค choice เราคือไงค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่1x bar ของชุดที่1เป็นไงแล้วก็หา x bar ก่อนพี่หา x bar ของชุดที่1ก่อนเนาะ x bar ชุดที่1 1บวก3บวก3บวก6บวก8บวก9บวกแล้วได้เท่าไหร่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชุดนะ6ชุดถูกปะ6ชุดโอเคบวกกันแล้วได้เท่าไหร่บวกกันแล้วจะได้ x bar เท่ากับ30บวก6ถูกปะ30เนาะ9 10เป็น10เนาะ8บวก6เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก10เป็น30โอเคหาร6จะได้เท่ากับ5เพราะฉะนั้นชุดที่1 x bar 1เท่ากับ5เท่ากับ5นะ ฝึบเท่ากับ 5 x bar 2เท่ากับเท่าไหร่ หนูก็คิดเลขเลย หนูก็คิดเลขเลยเนาะ x bar 2มันก็คือ2บวก3บวก4บวก15แล้วกันพี่ยุบรวมไปเลย บวกหารด้วยอะไรหารด้วย6นะ ได้เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่24ส่วน6เนาะ ก็คือ4เพราะฉะนั้น x bar 2มีค่าเท่ากับ4โอเค อ่ะเขาบอกว่าไงค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่1มากกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่2อยู่ 0.5 จริงปะเนี่ย ไม่จริงละผิดละเพราะว่าอันที่1มันเป็น5อันที่2มันเป็น4มันห่างกันอยู่1ผิดละแล้วเรามาดูเช็คกันหน่อยว่ามันมีข้ออื่นผิดอีกไหม ข้อมูลชุดทั้ง2ชุดมีมัธยฐานที่เท่ากันมัธยฐานหาตำแหน่งเลยเนาะตำแหน่งทั้ง2อันมีค่าเท่ากันเลยมันมี6ข้อมูลเท่ากัน6บวก1เป็น7ส่วน2คืออะไร 3.5 ถูกปะ ถูกปะมันคือคาบเกี่ยวระหว่างตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่4เพราะฉะนั้น มีเดียนของ1นะมัธยฐานของอันที่1คือ3กับ6ถูกปะ3บวก6ส่วน2คือ9ส่วน2คือ 4.5 มัธยฐานของอันที่2ก็คือ4กับ5เพราะมันคือตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่4บวกกันหาร2คือ9คือ 4.5 เห็นปะข้อ2เขาบอกว่าข้อมูลทั้ง2ชุดมีมัธยฐานที่เท่ากันอ้าวจริงอันนี้จริงเพราะว่าเท่ากับ 4.5 เพราะฉะนั้นอันนี้ถูก ฐานนิยมของข้อมูล2ชุดนี้เท่ากัน ฐานนิยมคือโหมดเนาะโหมด1ซ้ำกันมากที่สุดของข้อมูลชุดที่1คือ3ซ้ำกันมากที่สุดของข้อมูลชุดที่2คือ5ฐานนิยมของข้อมูลต่างกันอยู่2ถูกไหมถูก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของข้อมูลทั้ง2ชุดเท่ากับ 4.5 ถูกไหมเนี่ย จริงๆอ่ะ เอาค่าเฉลี่ยของ5บวกกับ4เลยก็ได้เพราะว่า x bar 1กับ x bar 2เราก็หามาแล้วเนาะบวกกันแล้วหาร2อีกรอบหนึ่งก็จะได้ 4.5 เพราะฉะนั้นข้อที่4ถูกต้อง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่1ก็คือ x bar 1เท่ากับ5มันจะมีค่าเท่ากับฐานนิยมของข้อมูลชุดที่2นั่นก็คือโหมด2โหมด2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่5เท่ากันจริงเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้อ1เห็นเนาะ มาข้อถัดมา เป็นข้อสอบแพทเหมือนกันปี55เนาะเขาถาม A B C เป็นสามเหลี่ยม มีความกว้างความยาวตรงข้ามมุมเหมือนเขาเรียกว่าองค์ประกอบเหมือนกับกฎของไซน์เลยกฎของไซน์กฎของโคไซน์เลยเนาะ เขาบอกว่าอะไร A B C เขาบอกว่า C มีเท่ากับ60องศา B นั่นคือมุมตรงนี้ B เท่ากับ5แต่ A ลบ C จะเท่ากับ2เพราะฉะนั้นอันนี้เรารู้มุมอะไรเรารู้มุม C เนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะใช้มุม C C กำลัง2เท่ากับ A กำลัง2บวก B กำลัง2ลบด้วย2 A B เท่ากับ cos 60องศา อ่ะเรามาดูกัน C กำลัง2 C กำลัง2 C เราไม่รู้ A เราก็ไม่รู้ติดไว้ก่อน B เราคือ5 5 25ลบ2 AB cos 60คือเศษ1ส่วน2จัดรูปให้หน่อย บวก25ลบด้วย2ลบด้วย A B เห็นไหมติดต้อง2ตัวแปรเนี่ยแต่ว่าไงเขามีมาช่วยแล้ว A ลบ C มันเท่ากับ2เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น A พี่แทนเป็น2บวก C เลยโอเคเนาะเพราะฉะนั้น ย้ายข้างไป เนาะอันนี้ไง A มันจะเท่ากับ2บวก C ปึ๊บ กำลัง2บวก25ลบด้วย A B อะไรที่เป็น A พี่แทนเป็นอะไรนะอะไรที่เป็น A พี่แทนเป็น2บวก C B เราคือ5โอเคเนาะโอเคเนาะ ฟึบ โอเคมาคิดเลขละคิดเลขปกติละเป็นแบบคิดสมการหา C ละ C กำลัง2เท่ากับหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกด้วยหลังกำลัง2บวก25 <coughs> ลบด้วย10ลบ 5c อ่ะ c กับ c ย้ายไปตัดกันเป็น0 c กับ c รวมกันเป็นลบ c เนาะ25บวก4เป็น29 29ลบ10เป็น10เท่าไหร่19เนาะบวกด้วย19คิดถูกแล้วเนาะคิดถูกแล้วเนาะ โอเค19เพราะฉะนั้น c จะเท่ากับ19เขาถามอะไรเขาถามความยาวของเส้นรอบรูปเส้นรอบรูปมันก็คือเป็น a บวก b บวก c c เราเท่ากับ19เรารู้แล้ว a เราจะไม่รู้หรอกเพราะว่าอะไรเขาบอกมาแล้วว่า a ลบ c มันเท่ากับ2เพราะฉะนั้นถ้า c เท่ากับ19 a ก็คือ19บวก2นั่นก็คือ21เพราะฉะนั้น a บวก b บวก c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a คือ21บวก b คือ5บวก9ตอบ45 อันนี้เป็นข้อสอบ PAT เนาะเป็นข้อสอบ PAT อ้าวข้อสอบ PAT เขาบอกว่าอะไรจงหาเซตคำตอบของอสมการนี้หนูดูดีๆฐานเป็นตัวแปรอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสมมุติ2กรณีเช่นเดียวกัน กรณีแรกพี่ให้กรณีเป็นอะไรก่อน กรณีแรกพี่ให้เป็น x มากกว่า 1 ถ้า x มากกว่า 1 เราก็จะได้ว่าเป็น log x x ใช่ไหม อ่ะพอถอดออกมาปุ๊บเครื่องหมายไม่ต้องกลับ อ้าวย้ายไปคูณหน่อย x กำลัง2ลบ x จะได้ว่าไง x กำลัง2ลบ x ใช่ไหมแล้วก็ย้าย2มาลบ พี่จะได้ว่าเป็น x ลบ2กับ x บวก1ฟืบน้อยกว่าหรือเท่ากับ0 x เดียวของพี่จะเท่ากับ อยู่ในช่วงอะไรอยู่ในช่วงของ x จะอยู่ในช่วงของลองไปสร้างเส้นจำนวนดูนะ x จะอยู่ในช่วงของลบ1กับ2อ้าวแล้วมันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกคือเงื่อนไขอะไร คือเงื่อนไขที่ฐานต้องมากกว่า0ฐานมากกว่า0หมายความว่าไง x ลบ1ต้องมากกว่า0โอเคปะถ้า x ลบ1มากกว่า0มากกว่า0หมายความว่า x จะต้องมากกว่า1แล้วเคสของเราก็คือ x มากกว่า1เหมือนกัน แสดงว่าไงแสดงว่ามันมี2เงื่อนไขที่เป็นไปได้เนาะ2เงื่อนไขที่เราต้องเอามาสร้างเส้นจำนวนกันเคสแรกนี้ จะได้ว่าเป็นลบ1 1แล้วก็2อันนี้คือช่วงที่เราคิดเป็นทึบเนาะเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับอันนี้คือช่วงที่เราคิดมาส่วนอีกอันนึงคือช่วงที่เป็น เงื่อนไข เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นเงื่อนไขเอามาสมาสนธิกันเอามา intersect กันหมายความว่าคำตอบนี้คือคำตอบที่เป็น เคสที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มมันคือ เปิด1กับปิด2นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหม อ้าวข้อต่อมาให้ r แทนเซตของจำนวนจริง อันเดิมแต่เป็นเคสที่2อันนี้เคสแรกใช่ปะเคสที่2เคสที่2คือเป็นช่วงที่เป็นฟังก์ชันลด สำหรับเคส2เราตั้งได้เลยเราจะได้ว่าไงเราจะได้ว่าเป็น2หารด้วย x ลบ1มาก น้อยกว่าหรือเท่ากับถูกไหมต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ x ถูกไหม เราจะได้ว่าไงย้ายไป คูณ x กำลัง2ลบ x เนาะย้ายไปคูณแล้วอันนี้หายไป เพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็น x กำลัง2ลบ x อันนี้ย้ายเป็นลบเนาะ มากกว่าหรือเท่ากับ0คราวนี้เราจะได้ว่าเป็น x ลบ2กับ x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0บวกลบบวกเลยลบ1กับ2บวกลบบวกเราต้องเอาแดนมากถูกไหมรวมด้วย แต่ว่าทำไมเขาบอกว่า x มันต้องอยู่ในช่วงอะไร x มันต้องอยู่ในช่วงนี้และ x ต้องมากกว่า1ด้วยถูกไหม x มากกว่า1ด้วยแล้ว x ก็ต้องอยู่ในช่วงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองพอดดูซิ x ลบ1กับ2ถูกไหม จากอันนี้นะ เนาะจากอันนี้นะเราจะได้ว่า มันต้องรวมกับเคสที่ทำให้ฐานไอ้นี่ด้วยเพราะฉะนั้นคือรวมกับเคสที่ x มากกว่า1โอเคเนาะแล้ว x ต้องอยู่ช่วงระหว่าง0ถึง1ด้วยเพราะฉะนั้น0อยู่ตรงนี้ คราวนี้เราจะได้ว่าไง0ถึง1คือตรงนี้ถูกไหม และอันนี้มันไปด้านนี้ ถูกไหม ปึ๊บ แล้วอันนี้ก็ไปทางด้านนี้ถูกไหมจากที่เราทำมาแต่ในกรณีนี้มันต้องอยู่ในช่วงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงนี้ไหมมันมีอะไรที่มันทับกันไหม ไม่มีเลยเนาะมันไม่มีอะไรที่มันทับกันเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ x นี้คำตอบเป็นเซตว่างทันทีไม่มีคำตอบเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่สามารถทับกันกับกรณีเคส2ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำตอบเซตว่าง ดังนั้น คำตอบที่แท้จริงคือเคส1เท่านั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเคส1คือ x เป็นสมาชิกของ เปิด1ถึงปิด2เขาถามว่า a เป็นสับเซตในข้อใดต่อไปนี้เพราะฉะนั้นดูจากช่วงนี้คือ x อยู่ระหว่าง1ถึง2แต่ไม่รวม1ถูกไหมแต่รวม2พี่รู้ว่ามันรวม2พี่เอา2กลับเข้าไปแทนใน choice แต่ละ choice เลยเนาะอย่าง choice ข้อแรก2เอากลับไปแทน x กำลัง2เป็น4บวก4ลบ3 absolute ถูกไหมเท่ากับ3ลบ4ลบ4เท่ากันไหมมันไม่มีทางแน่นอนเพราะว่าอันนี้มันเป็นบวกอันนี้ติดลบเพราะฉะนั้นข้อแรก ไม่ใช่ละ ข้อที่2 absolute 2x ก็คือ4บวก5มากกว่า9แต่นี้มันได้9อ่ะ มันมาก9มากกว่า9ถูกไหม ผิดเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่คำตอบอันต่อมา0อ่ะ x บวก3 absolute น้อยกว่า5 x เป็น2เนาะพี่ลองแทน x เป็น2เนาะ x เป็น2พี่จะได้ว่าตรงนี้คือ5ได้ไหมเป็นจริงไหม เป็นจริงเนาะเพราะว่าอันนี้มันมีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นมันสามารถเท่ากับ5ได้เพราะฉะนั้นข้อ3ถูกติ๊กถูกไว้ก่อน เผื่อถูก2ข้อเราจะได้เอามาเช็คตัวอื่นได้ x กำลัง3ข้อที่4กลายเป็น8ถูกปะ x กำลัง3เป็น8มากกว่า 3x กำลัง2 x กำลัง2คือ4คูณ3เป็น12ถูกไหมเนี่ยมา8มากกว่า12ผิดละเพราะฉะนั้นตอบข้อ3ทันทีโอเค